ความแตกต่างระหว่างไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อไวรัสทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอาการคัดจมูก มีน้ำมูกและไข้ แต่จะทราบได้อย่างไร อาการที่เป็นนี้เกิดจากโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ ลองมาดูความแตกต่างเพื่อการดูแลและป้องกันที่ถูกต้อง ไข้หวัดเกิดจากเชื้อไวรัสทางเดินหายใจ อาการมักไม่รุนแรงมากเช่น มีไข้ ไอ มีเสมหะ มีน้ำมูก จาม คัดจมูก อ่อนเพลีย ไข้หวัดใหญ่ เกิดจากเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า โดยที่ระบาดในคน มักเกิดจากสายพันธุ์ A และ B สำหรับอาการแสดงจะรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดามาก มีไข้สูง ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ คลื่นไส้อาเจียน บางรายอาจมีท้องเสียร่วมด้วย บางรายอาจหนาวสั่น สังเกตง่ายๆ ไข้หวัดใหญ่อาการมักจะเกิดขึ้นทันทีทันใด ด้วยไข้สูง หนาวหนาวร้อนร้อน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมาก และมักมีอาการหวัดคัดจมูกน้อยกว่าไข้หวัดธรรมดา